สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาพบมาพอกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินครับมื้อนี้มาอยู่ดงกลางป่าครับพี่น้องเช่นเคยมากับลูกสาว ครับมายามกับพี่น้องครับมายามกับหนูทองขาวเมื่อวานนี่ใส่ไว้เมื่อวานครับเมื่อวานได้แต้มหนึงอยู่เด้อพี่น้องเด้อมามาลุ้นมาชมมื้อนี้สิมานบ่พี่น้อง สิได้บ่ ไปครับพยายามกลับกันช่วงเช้าๆครับบรรยากาศดีๆคือฝนนี่ตกนี่พี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยหน่อย ไม่ก็สิสั้นๆนี่เด้อพี่น้องเด้อขาตั้งกล้องธรรมดาคือพี่น้องบ่แม่นไม่กันสั้นก็สิสั้นเองหน่อย ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ พยายามกลับพี่น้องสิเห็น สิมีโตบ่พี่น้อง ไปลุ้นไปชมกัน บ่มีผมก็สิได้กู้เด้อพี่น้องเพราะว่าบางเทีมันก็บ่มีผมก็สิไปแซงใหม่ไปผมจะแผ่นกล้องหน้าให้เบิ่งพี่น้อง โตบ่น้อ มีไหมโอ้ซื่อๆอยู่เอามาถือกล้องพอดู ว่ามีตัวพี่น้อง มีตัวเลยประมาณได้เช้าเลยเนาะหลังแหลกนี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่วงเช้าพี่น้อง ผู้ไล่ก็เลยว่าท่านออกหากิน มันมันเกิดมันแน่เลยพี่น้อง งัดขึ้นไปที่เลย มันมันเกิด เน่าเลยพี่น้อง สิกู้ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ใส่ที่ไม่คนกับสีนั่น บอลัน บอลันพี่น้อง หลังท้องนี่มีเตรียมครับมีเตรียม เดี๋ยวพี่น้องมาพี่มาพี่มองมาถึงมองมาถึง โอ้ก็เยอะนั่นสู้ไรพี่น้องก็ติดตามไล่ ที่กล้องอยู่นี่นั่นละ เดี๋ยวผมลั่นกลับกลับอีกครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่บ่ลั่นพี่น้องเอาใส่ถิ่มไว้นี่แหละครับ ตัวได้ที่ ใส่ถิ่มไว้ก็ ง่ายเป็นบางวันครับมันได้มันมีเตรียมนี่พี่น้อง แต้มแต้มมาพี่น้อง ยืนนั่นละยืนนั่นละ นี่ครับพี่น้องมันอยู่เด้อครับนี่ครับ เห็นปะ หนึ่งแต้มครับพี่น้องมันมันครับกระแตช่วงเช้าพี่น้องโอ้ตัวนี้ยังไง เออแต้มมันนะเด้อพี่น้อง มีใส่ถิ่มไว้เก้าเนี่ยแหละพี่น้องผมสิย้ายกลับเดียวผมว่าสิกู้บ่กู้หรอกพี่น้อง ก็ได้กินอยู่ ข้าไกลไปไกลมามายามเอาพี่น้อง
อุ๊ยพ่อเจอเพิงนำ
เพราะมันบ่ได้อยู่ไกลบ้านเฮาปานใด นะพี่น้อง คันบ่มีคนมานั่นใส่ถิ่มไว้เลย กล้องไว้ก่อน ดัง อันเด้อพี่น้องนี่หนึ่งแต้มครับกระแตครับ มันกระลอกเด้อพี่น้องกระแตครับงามหนูครับ หนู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  มา แต้มแต้ม ยางเยอะก็ได้เดี๋ยวเบิ่งกล้อง
กล่องโคตรมั่ว
โตครับบ่มีโต ปิดก่อน เตรียมเดียวนี่บ่พี่น้องครับ ไปทางนั้นก็บ่บ่มีโตครับพี่น้อง นี่ครับเงียบบ่ลั่นพี่น้องบ่ลั่น เอาคือสิได้มือละแต้มแท้พี่น้อง เอาครับหกหลังได้มือละโตก็เอาแล้วพี่น้อง มีแต้ม แต่อีกช่วงค่ำๆมาเบิ่งอีกเทื่อนึง พี่น้อง อะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับครบบ่พี่น้อง หลังเลยบ่กินผมก็สิง่าย พี่น้องเนาะ กินผมก็สิง่ายออกมา อันนี้แต่เที่ยวเนี่ยผมก็สิใส่ไปพี่น้อง อันนี้ก็บ่บ่กินพี่น้องบ่ลั่นเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง ครับบ่ลั่นพี่น้อง กินครับ มีตัวของใดบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับกลับครับ ผมมีตัวพี่น้องไปผมหาหม่องใส่หม่องไม้กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปไป ขอใส่กลับไว้ก่อนพี่น้องครับ นี่ กู้แล้วบ่กู้แล้วพี่น้องผมใส่กลับไว้ เห็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่ นี่พี่น้อง ใส่กลับไว้แถวนี้พี่น้อง กล้องปิดกล้อง ครับกลับแล้วพี่น้องครับม่านนี่แหละครับ เดี๋ยวผม ไปกล้อง รถเรียน รถเที่ยวเนาะพี่น้องว่าเป็นยังสิบล้อเพิ่นเรียนครับ รถแก้ดินพี่น้อง บ้านกลับบ้าน ทางบรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องคุณครับเป็น ฝนนี่ตกนี่พี่น้องนวลทั้งปลาอ่อนไงพี่น้อง นกกาห้าวหาวพี่น้อง เดี๋ยวมาใส่ หนูก็ได้กระแตพี่น้องเอ้ยได้ตัวเดียว ก็ได้กินไปพอได้ปน ตัวหนึ่งก็ได้พี่น้องไปแล้วครับ ยามกลับก็ได้ก็สิบ่ได้ทายเบิดทุกมุมพี่น้องเพราะว่า มันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะได้ตัวเดียวกับ คลิปนี้ขอกลับบ้านเลยเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับ บ้านครับพี่น้องได้หนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ยได้มือแล้วแต้มครับ ประมาณบันไดพี่น้องกับ ก็ได้ปิ้งอยู่เด้อพี่น้องบ่ขาดเลี้ยงขาดง่ายครับไปนี่ครับหาอยู่หากินแบบเฮาก็ได้พี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ทายให้ ชัดเจนบันไดเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันผิด บ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่มาใส่กับ เฮ็ดได้ละพี่น้องมาใส่กับหนูละพี่น้องมันได้แต่ก็จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดกินนะเนาะ ถือขึ้นไปเฮาต้องไปเฮ็ดกินนะพี่น้อง ซุ่มนั้นบ่ถือถ้าได้ถือหยังอยู่พี่น้องมาลุ้นมาส้มกันว่า สิ สิมีตัวมากินบ่พี่น้องบ่มีผมสิใหญ่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะการอยู่หาอยู่หากินคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องไปแล้วครับบ๊ายบายครับเฮามายามกลับช่วงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ